เคยไหม เขียนเท่าไหร่ก็ไม่ติด ถ้าฝันว่าปากกาไม่มีหมึกระวัง นี่อาจเป็นสัญญาณสำคัญที่คุณต้องรู้ ฝันว่าใช้ปากกาแล้วไม่มีหมึกความหมายของความฝัน สื่อถึงการติดขัดขาดพลังในการเริ่มต้นหรือความพยายามที่ยังไม่เห็นผล แต่ยังมีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้หากรู้ตัวและวางแผนให้ดี การงาน ระวังงานล่าช้าอุปสรรคเล็กๆ ที่ทำให้ไม่ก้าวหน้าเท่าที่หวัง อาจมีเอกสารผิดพลาดหรือสื่อสารไม่เข้าใจ คำแนะนำ ตั้งสติเช็คข้อมูลซ้ำจะช่วยให้ผ่านได้ การเงิน รายรับยังคงมาเรื่อยๆ แต่ไม่พอตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ระวังรายจ่ายจุกจิกหรือการสูญเงินเล็กน้อยจากความสะเพร่า โชคลาภยังไม่เด่นโชคแบบฟลุกๆยังมาไม่ถึง ถ้าจะเสี่ยงโชคให้ลงน้อยๆพอแก้เครียด ความรัก คนมีคู่อาจมีการสื่อสารผิดใจคิดอย่างหนึ่งพูดอีกอย่าง คนโสด มีคนสนใจแต่ยังไม่ชัดเจนต้องรอเวลาที่ใช่ สุขภาพ ระวังอาการอ่อนล้าขาดพลังหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ ดื่มน้ำมากขึ้นและพักสายตาจากหน้าจอ เลขมงคล 07 10 19 117 ถ้าชอบการทำนายฝันแนวเข้าใจง่ายกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดความหมายของความฝันในทุกๆวัน และอย่าลืมคอมเมนต์ว่าฝันอะไรมาเราจะวิเคราะห์ให้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม